พาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัยในส่วนของการประชุม APEC สองพันยี่สิบสอง ในสัปดาห์นี้กันสักหน่อยนะคะ ซึ่งทางด้านของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านเองก็มีการวางระบบ CCTV ได้มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดนะคะ ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบแปด ตัว และในส่วนของปริมณฑลและก็ส่วนของภูมิภาคในจังหวัดนนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการ ติดตั้งอีกจำนวน ห้าพัน ตัวนะคะ รวมทั้งหมดเนี่ย สองหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบแปด ตัว ครอบคลุมทั่วทุกพื้นที่ คุมเข้มด้านความปลอดภัยในการประชุม APEC สองพันยี่สิบสอง ค่ะ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะรองผู้อำนวยการกองอำนวยการร่วมรักษาความปลอดภัยและการจราจรการประชุม APEC สองพันยี่สิบสอง เป็นประธานประชุมขับเคลื่อนในการติดตามสถานการณ์ด้านการข่าว สภาพภูมิอากาศ และแผนการปฏิบัติการรักษาความปลอดภัยและการจราจรประจำวัน บูรณาการทุกภาคส่วนรวมมากถึง สามสิบ หน่วยงานด้วยกันค่ะซึ่งพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ท่านบอกว่าภาพรวมการปฏิบัติงานมีความพร้อมทุกภาคส่วน และเป็นไปด้วยความเรียบร้อย การจราจรยังคงคล่องตัวดี เนื่องจากว่าทางรัฐบาลประกาศให้เป็นวันหยุดราชการ มีการติดตามสถานการณ์ด้านการข่าว ทั้งในและนอกพื้นที่กรุงเทพมหานครอย่างใกล้ชิดด้วย ในส่วนของมาตรการรักษาความปลอดภัยนะคะได้มีการติดตั้งกล้องวงจรปิด CCTV เขตพื้นที่กรุงเทพมหานครจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบแปด ตัว และส่วนภูมิภาคในจังหวัดนนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการอีกจำนวน ห้าพัน ตัว รวมทั้งสิ้น สองหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบแปด ตัว และมั่นใจว่าครอบคลุมทุกพื้นที่เพื่อรักษาความปลอดภัย หากมีใครเข้ามาก่อเหตุก็จะถูกตรวจจับด้วยกล้องทันทีค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีการตั้งจุดตรวจเป็นแบบใยแมงมุมด้วย
ครับ
กระจายไปแล้วก็ครอบคลุมทุกเส้นทางค่ะ โดยเฉพาะสถานที่ประชุมที่พักผู้นำเส้นทางและสถานที่สำคัญต่างๆ โดยมีการใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจมากกว่า สามหมื่นห้าพัน นาย พร้อมกับอุปกรณ์เครื่องมือเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้สำหรับการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ด้วยส่วนสถานการณ์การข่าวนะคะ
อืม
ที่จะมีกลุ่มผู้ชุมนุมมารวมตัวกันที่แยกอโศก แล้วก็มายื่นขอข้อเรียกร้องต่างๆ ต่อการประชุม APEC ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี่ยก็มีการแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับผู้ที่จะมาชุมนุม แล้วก็เข้าร่วมการชุมนุมในครั้งนี้ โดยบอกว่าการชุมนุมจะต้องมีการแจ้งการชุมนุมล่วงหน้าไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถเข้าไปดูแลการชุมนุมได้อย่างสะดวก แล้วก็ควรใช้สถานที่ที่จัดเตรียมเอาไว้ให้ ไม่ควรไปสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน ผู้ที่ใช้ พื้นที่หรือว่าสถานที่ที่เป็นพื้นที่สาธารณะหรือเส้นทางการสัญจรไปมาและไม่ควรขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลรักษาความปลอดภัยในการประชุม APEC สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ด้วยดังนั้นหากมีการฝ่าฝืนกฎหมายเจ้าหน้าที่เนี่ยจะมีการดำเนินการอย่างเด็ดขาดนะคะซึ่งอาจจะมีโทษจำคุกสูงถึงหกเดือนก็ขอความร่วมมือให้ทุกคนค่ะคำนึงถึงภาพลักษณ์ของประเทศไทยเราด้วยนั่นเอง
ครับแน่นอนนะครับว่านี่นะครับก็เป็นมาตรการในการรักษาความปลอดภัยของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับด้วยการติดตั้งกล้องวงจรปิด CCTV เกือบ
ค่ะ
สองหมื่นสามพัน ตัว อันนี้เป็นตัวเลขกลมๆให้คุณผู้ชมได้จำกันได้ค่อนข้างง่ายนี่นะฮะคุณผู้ชมก็จะติดตามจุดต่างๆบริเวณโดยรอบที่มีการจัดการประชุม
อ่า ใช่
APEC สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้แน่นอนว่าในวันนี้เนี่ยมาตรการในการรักษาความปลอดภัยน่าจะค่อนข้างเข้มงวดเป็นพิเศษเพราะว่าอย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้เนื่องจากว่าจะมีผู้นำของแต่ละประเทศทยอยเดินทางมาที่กรุงเทพมหานครของเราก็คือมีตั้งแต่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็มีเจ้าชายและภริยาแห่งซาอุดิอาระเบียแล้วก็จะมีการร่วมหารือกับทางประธานาธิบดีของฝรั่งเศส
อืม อ่า
รวมไปถึงนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นด้วย
ใช
พูด่ถึงกล้องวงจรปิด CCTV
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดว่ามีการเปรียบเทียบน่าจะคล้ายๆกับโครงการอาสาตาจราจร
อ่าใช
คือกล้อ่งวงจรปิดเนี่ยเปรียบเทียบเปรียบเสมือนเป็นตาคือเป็นดวงตาในการที่จะสามารถคอยเฝ้าติดตามแล้วก็สังเกตการณ์
ค่ะ
นะครับตามจุดต่างๆได้
อืม
แล้วก็นอกจากนั้นยังเป็นในส่วนของหลักฐานชิ้นสำคัญถ้าเกิดว่าเกิดเหตุที่ไม่คาดคิดขึ้นนั่นเองครับ
ถูกต้องแล้วนอกจากจะมีในเรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัยที่มีการติดตั้งกล้องวงจรปิด CCTV แล้วเนี่ยนะคะก็มีการตั้งด่านตรวจด้วยจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะในหลายจุดในพื้นที่กรุงเทพมหานครรวมไปถึงนะคะการปิดการให้บริการในส่วนของสถานีรถไฟฟ้า
ครับ
เอ็ม อาร์ ที หรือรถไฟใต้ดินตรงนี้ก็ต้องขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนนะคะแล้วก็ขอให้ประชาชนได้หลีกเลี่ยงเส้นทางบริเวณโดยรอบศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ตั้งแต่วันที่
อืม
สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาไปจนถึงวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะซึ่งก็จะมีหลายพื้นที่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นถนนรัชดาภิเษกนะคะตั้งแต่แยกอโศกมนตรีไปจนถึงแยกพระรามสี่มีถนนเพลินจิตค่ะถนนวิทยุนะคะแล้วก็จะมีการจัดเดินรถทางเดียวเรียกว่าวันเวย์เนี่ยนะคะ
อืม
ตั้งแต่ช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง หกนาฬิกาที่ถนนราชดำริด้วยนะคะไปจนถึงแยกราชประสงค์ถนนวิทยุค่ะแล้วก็นอกจากนี้ในช่วงของการประชุม APEC เนี่ยก็มีการปิดการให้บริการอยู่แล้วสำหรับสถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะคะก็จะมีรถรับส่งแล้วก็ปิดการให้บริการสวนป่าเบญจกิตินะคะซึ่งคุณผู้ชมคะตรงนี้ล่ะค่ะสำหรับท่านใดที่อาจจะเดินทางใกล้เคียงบริเวณพื้นที่นั้นแล้วนะคะไม่ได้รับความอำนวยความสะดวกหรือว่าไปเห็นเหตุการณ์นะคะที่ต้องสงสัยเนี่ยก็สามารถโทรเข้ามานะคะซึ่งทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็ได้มีการเปิดสายด่วนด้วยสำหรับหมายเลขหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดนะคะ
ครับ
กองบังคับการตำรวจจราจรนะคะให้พี่น้องประชาชนทุกท่านได้สอบถามเส้นทางการจราจรเส้นทางการหลีกเลี่ยงในช่วงเวลาดังกล่าวตลอดจนการแจ้งเบาะแสข้อมูลหรือสิ่งผิดปกติให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตลอดเวลามีหมายเลขหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดแล้วก็สามารถโทรไปที่หมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่งหรือหนึ่งห้าเก้าเก้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ครับ